สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเปรมก็จะมารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนฟูซี่นะคะ ค่ะ ก็จะมีกล่องดินสอ ดินสอ ใบบรรทัด ยางลบ กระเป๋าดินสอ แล้วก็สมุดนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
ถอยหลังไว้ให้ติดนู่น
นี่นะคะ
มาชี้มาใกล้
ส่วนนี้อันนี้เป็นกล่องดินสอนะคะ
นี่ให้เขาดูอย่างนี้นี่นี่
อืมให้เขารู้อย่างนี้
ให้เขาดูอย่างเงี้
นี่นะคะ
ยใกล้ๆอ่ะเออพอเสร็จ
แล้วก็มีแม่สคูลด้วย
ตรงนะตรงไม่ตรง
แม่หนึ่งแม่สองมีหมดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องเปรมขอแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ โอ้โห ดินสอหนึ่งโอ้โห แกะยากมากเลยค่ะดินสอนี่
ให้เขาดูทีละอย่างนี่
นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องดินสอนะคะ อันนี้เป็นดินสอค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นสมุดจดนะคะ จดได้หลายอย่างเลย ยางลบ ยางลบค่ะ ยางลบ กบเหลา อย่างสุดท้ายก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องเปรมก็จะมาจัดกล่องดินสอให้ดูกันเลยนะคะ ค่ะ เปิดเข้ามาค่ะ ใส่ดินสอไปเลยค่ะ ใส่ดินสอไปเลยนะคะ ต่อมาก็ อุ้ย นี่เลยค่ะ ใส่ไม้บรรทัด แล้วก็ใส่ยางลบค่ะ แล้วก็ใส่กบเหลา สมุดใส่ไม่ได้ก็ใส่กระเป๋าเอานะคะ นี่ครบชุดเลย สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย